เก้าปีของกรมหลวงั
สวัสดีคร บพี่น้อง
ถวายจตุปัจจัยบูชาก็หนึ่งพันบาท
ซี่สุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เฉพาะ ผ้ายันนะ
ชิด
หนึ่งพันบาท
บ่าวชิดชาแนลนะครับพี่น้อง
มีใครจะทำบุญไหมเอ่ย ขอ
วันนี้ผมกับพาพี่น้องมาทำบุญครับพี่น้อง
ผมมีเวลาเหลืออยู่ห้านาทีสุดท้ายนะครับ
ทำบุญ
ของชั่วโมงนี้เหลือเวลาอีกห้านาที
วันเข้าพรรษาครับพี่น้องอยู่ที่วัดหลวงพ่อโตครับวัดบางพลีใหญ่ครับ
ทำบุญเราไว้ร่วมชาติตักบาตรเราไว้ร่วมขันธูปดอกไม้
วันนี้คนรู้สึกว่าหลายครับพี่น้อง
อันเราไว้ร่วมต้นไม้สร้างกุศล
ไปกันเลยครับพี่น้องไปเลยนะครับ
เป็นเจ้าภาพจุดแรกนั้นนะ ร้อยละห้าร้อยละพันเดินเข้าไปข้างในเลยนะจุดบริการและเงินเดินเข้ามาเลย
ครับพี่น้องมื้อนี้คนหลายหลายครับพี่น้องมื้อนี้ วัด หลวงพ่อโตครับ วัดบางพลีใหญ่
มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ห้าร้อยมีแบงค์พันเดินมาแลกได้
อำเภอบางพลีครับสมุทรปราการครับพี่น้อง
ใครเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ขอเอกสารคืนที่กองอำนวยการด้วยนะครับใครเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ขอเอกสารในกระเป๋าคืนด้วย จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ถวายสังฆทานตรงนี้นะครับนี่นะหลวงพ่อจะนั่งอยู่ตรงนี้นะ ใครจะถวายสังฆทาน เชิญข้างในค่ะข้างในค่ะเนี่ยไฟแวบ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 อยู่ในจุดแรกเดินเดินเข้าข้างในเลยค่ะเดินเข้าข้างในเลย
ทางวัดมันก็มี
มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ห้าร้อยมีแบงค์พัน
จุด ให้เช่าครับเช่าวัตถุมงคลครับพี่น้อง
เดินมาแลกนะครับจะได้สะดวกในการทำบุญ ไปหล่อเทียนเชิญไปด้านนี้นะหล่อเทียนเชิญไปด้านนี้ ขอสักคนละยี่สิบบาทพอ เจ้าภาพหล่อเทียนหล่อเทียนเทียนนักษัตริย์ปีเกิดสิบสองราศี ใครเกิดปีชวดหยิบก้อนเทียนรูปหนูใครเกิดปีฉลูหยิบก้อนเทียนรูปบัวใครเกิดปีขานเสือปีเถาะกระต่าย ปีมะโรงงูใหญ่ปีมะเสงงูเล็กปีมะเมียม้า
ทางวัดมันก็มี ดอกไม้บูชาครับพี่น้อง
ปีมะแม่แพะปีวอกลิงปีระกาไก่จอสุนัขปีกุนหมูเนี่ยเดินไปตรงนี้นะครับขอสักคนละยี่สิบบาทพอ
ดอกไม้ธูปเทียน คนหลายครับพี่น้องคนหลายมานี่
ตั้งที่หล่อเทียนไว้ให้ญาติโยมหลอมละลายเทียนไว้ตั้งแต่เช้า ยังไม่มีใครไปหล่อเทียนเลยแม่ ถวายผ้าอาบน้ำฝนก็เดินมาตรงนี้ด้านหลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์มี ถวายผ้าอาบน้ำฝนถวายผ้าวสิกสาดก ถวายสังฆทานกันที่ศาลามิสพันธ์ ยังไม่มีใครเก็บกระเป๋าสตังค์มาคืนนะครับ เมื่อกี้เขามาแจ้งว่ากระเป๋าสตังค์หาย
เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไป
ยังไม่มีใครเก็บมาคืนใครเก็บมาคืนจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยเพราะเอกสารในกระเป๋านั้นสำคัญมากนะครับขอ
ในอุโบสถครับพี่น้อง
ขอเป็น เอกสารและก็กระเป๋าสตางค์นะส่วนสตางค์ในกระเป๋าให้เป็นรางวัลตรงนี้กฐินก็กองละหนึ่งร้อยหกสิบบาทรับเหรียญหลวงพ่อโตสามร้อยบาทรับแบบนี้หนึ่งพันบาทรับแบบนี้นะครับ ทำบุญถวายจตุปัจจัย
เพิ่นก็สิ ทางวัดมันก็มีหม้องให้ฝากรองเท้าครับพี่น้อง
ต่อยอด ทำบุญทอดกฐินกฐินพระราชทาน ละร้อยกฐินหกสิบบาท สำหรับเหรียญหลวงพ่อโตเหรียญพิมพ์รูปไข่เนื้อทองชาจีน
วันอาทิตย์กำลังวันตกกลางสมาธิ
วันนี้เป็นเจ้าภาพ
ท่านที่เกิดวันจันทร์กำลังวันสิบเก้าปางเก้าเก้าเสียเก้าที
ทอดกฐินสักกองกองละหนึ่งร้อยกฐินหกสิบบาทเออ
ครับมื้อนี้คนหลายหลายครับพี่น้อง
ท่านที่เกิดวันอังคาร
กฐินกฐินไม้เจ้าภาพ
กำลังวันปาง
หล่อเทียนไปทางนี้
พี่น้องเอฟซี
ท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังกำลังวันสิบเจ็ดปาง
หล่อเทียนไปทางนี้เออ กฐินไปตู้
มาทำบุญ
ขึ้น
นี้เลย
นำผมมื้อนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนกำลังวันสิบสอง
ใส่ตู้
ปางป่าเลไลพระราหู
ทำบุญทอดกฐินทำบุญถวาย
ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังวันสิบเก้า
เป็นผ้า
ปางสมาธิ
กฐินจะเป็นกันราคา
ท่านที่เกิดวันศุกร์กำลังวันยี่สิบเอ็ดปางรำพึงสำหรับท่านที่ไม่ทราบวันเกิดใส่บาตรพระตีกำลังวันเก้า อานิสงส์การทำบุญใส่บาตรสตางค์พระประจำวันเกิดนี้จะช่วยส่งเสริมพลังในชีวิตทำให้เสริมเรื่องการมีบารมีมีโชคลาภและลาภยศทำให้เกิดความร่มเย็น
พี่น้องพุทธิ
สงบสุขในครอบครัว
พุทธิศาสนิกชน หลายครับมื้อนี้ครับ
ทำให้มีที่อยู่อาศัย
ชาวพุทธครับ
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายในครอบครัว
พี่น้อง เพื่อนบ้านก็หลายครับพี่น้องทางพม่าครับหลาย
ทำให้มีสง่าราศีมีความรักและมีพลังที่ดีในบ้านการบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันจะนำเรื่องดีๆมาสู่ชีวิตทำให้ชีวิตของท่าน
เดี๋ยวพาเข้าไปในอุโบสถครับพี่น้อง
ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เชิญพระเชิญพระเชิญครับขอเชิญบูชาตักบาตรสตางค์พระประจำวันเกิดตามกำลังวันของท่านท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวันตกกำลังวันสิบเก้าท่านที่เกิดวันจันทร์กำลังวันเก้าปางสิบห้าขอเชิญท่านที่เกิดวันอังคารกำลังวันสิบสองปางสิบห้าท่านที่เกิดวันพุธกลางวันกำลังวันสิบสอง ท่านที่เกิดวันศุกร์กำลังวันเก้า สาธุนะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของ บ่าวชิต ชาแนล ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสาธุ
เสาธรรมดา
คนหลายคนหลายครับพี่น้องคนหลาย มื้อนี้ตรงกับมื้อวันเข้าพรรษาพอดีครับคนก็รู้สึกว่าสิหลายครับพี่น้อง วัดหลวงพ่อโตครับวัดบางพลีใหญ่ครับ
มามี หนึ่งร้อยบาทขอให้รวยขอให้รวย กรุงเทพหนึ่งร้อยบาทขอให้รวยประเทศไหน มอนขอให้รวยขอให้รวยของเราประเทศไหน ออสเตรเลีย เอามาเรียมาเอาสาธุ ขอให้รวยขอให้รวยมาเลยมาเลยมาช่วยกันซื้อที่ดินจังหวัดไหน ชัยนาทหนึ่งร้อยบาทซื้อที่ดินกำลังจบยศด้วยในวันมาฆบูชาสุขภาพแข็งแรงของเราจังหวัดไหนประเทศ แม่สอดหนึ่งร้อยบาทสาธุของเราจังหวัด อนุสาวรีย์ซื้อที่ถวายหลวงพ่อโตด้วยหนึ่งร้อยบาทเอามาเลยมาช่วยกัน จังหวัด มอนแม่อาสาธุ ซื้อที่ถวายหลวงพ่อโตด้วยหนึ่งร้อยบาทหลวงพ่อโตเลยรวยเลยของเราจังหวัด เมืองน่านหนึ่งร้อยบาทซื้อที่ดินสาธุของเราจังหวัด มอน
ครับพี่น้องผมมาพี่น้องมา เข้าห้องน้ำครับเข้าห้องน้ำห้องน้ำไฮเทคครับพี่น้อง ห้องน้ำติดแอร์ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องห้องน้ำ ห้องน้ำไฮเทคครับพี่น้อง นี่คือห้องน้ำนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง บ่าวชิต ชาแนล ได้เด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาให้เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมา ไหว้พระขอพรครับวัดหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ท้ายสุดสุดท้ายแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ